พ่อที่อ้อยอยู่เห็นเนี่ย
เอาไหนจอดซ้าย
ที่เห็นอ้อยเดๆอยู่นั่นแหละ
อ้อยนี่เหรอ
อ่า
เนี่ยเหรออ้อยเนี่ยเหรอที่
นี่แหละ
ที่เนี่ยเหรอของเรา
นี่จอดจอดจอดนี่แหละ
แล้วหน้ามันเริ่มจากตรงไหนอ่ะ
นี่แหละ เออเลยมาแล้ว
โอ้นาฟางไปถึงที่อ้อยตัดแล้วนู่นเหรอ
นู่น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 ไปตรงเออไปน้อย
ไปไง
เสาไฟนี่
นี่แหละเสาไฟนี่แหละ
อ่า
หลักใหญ่พ่อปักไว้ตรงนู้น
อ่ะ
เหลือเสาไฟเพียงนะ
ลงไปดูไหมพ่อ
หลักใหญ่
นี่ไงหลักใหญ่นี่ไง
นี่ไงหลักนี่อยู่นี่ไง
เออเนี่ย
เนี่ยหลักมันไปถึง
เฮ้ยเนี่ย หลักลงของเขาของเราหลักนี้
อ่าตรงไหนคุณ
เอาลง
อ๋อ
เปิดที่
ไหนหลักนี้ ลงมา
ไม่ลงนะ
อืม
เดี๋ยวไปดู
เราหลักตรงนี้เดี๋ยวเราย้อยมากไปไหนอีกแล้ว
อ่ะเริ่มไปไหนอ่ะ ขายถอนไปแล้ว
จากนั้นมาสี่เมตรแล้วอยู่ตรงเนี้ย
สี่เมตรมันก็ สองวาเออ
เนี่ยของเรานี่แหละตรงนี้แหละ
เอ๊ะทำไมไม่มีอ่ะ ต้องเอามาทำใหม่มั้ง
มันจะโดนมันหนีอยู่อะ
ไม่ได้หรอก
หลักใหญ่มันออกไปได้น้อยหลงดอกต้นต้นใจ
ใช่ทำไมอ่ะ มันเอาไปได้ยัง
เนี่ยกงไปดีนะ เนี่ยของเราแค่นี้แหละเนี่ยแค่ร่องนี้แหละ
ล่องล่อง ล่องลึก
เนี่ย
จะเดินเข้าไปสุดไหมเนี่ยกี่เมตร
โอ้ยนู่นนะต้นไม้ใหญ่ที่ว่าไว้นู่นนะ นู่นนะต้นไม้ใหญ่ของเราเก็บไว้นู่นนะ
โอ้ต้นนู้นเลยเหรอ
นั่นแหละ
ต้นมืดๆนะนะ
เราสุดท้ายเลย
มืดมืดนั่นเหรอ
นู่นละใหญ่นู่นแหละ
เออใหญ่มืดอ่ะ ไกลจังเลย
เดินเดินไม่ถึงแล้วไปดูทางนี้ตรงนี้ อ่า
นี่อะไรพ่อ
อันนี้อะไรพี่
ของอะไร
ปลาหมู่บ้าน นี่ไอ้เถินมันซื้อ มันซื้อแล้วมันทำทางสาธารณะ นี่ของมัน
อ๋อ
วัดจากมันหมาของเราอยู่ฝั่งนี้
อ๋อเราให้กันใช่ไหม
อ่า
เออ
แล้วที่ว่าพ่อ ซื้อต่อเขาหกไร่มันอยู่ไหนอะ
พูด
ที่ให้ที่ที่ว่าให้แปลงเดียวกับตรงเนี้ยพ่อ
พูดพูด
โอ้ที่ลุงเจือนะลงได้เดินไปดูตรงนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ หน้ากว้างถึงไหนนะพ่อ
เนี่ยมันซื้อหมดแล้วนะ ของเขาหมดแล้วเนี่ย บ้านพักคนชรา เอากลับรถมาเลยลูก พ่อไปเดี๋ยวนู่นแหละ มาใหญ่เลยนะ
อ่า ครับพ่อ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะพ่อ
สี่เมตร
โฉนดกลางถนนเลยนะ
ทางนี้ ทำกันคนละครึ่ง
แบ่งครึ่งซ้ายกับขวา
อืม มีสิทธิ์ใช้ร่วมกัน แปลงเนี่ยมันใหญ่ ผืนใหญ่
สามสิบไร่มันดู น่าจะเกิน
โฉนดออกมาสามสิบไร่ลูก นู่นแล้ว ไม้ใหญ่เลย ไอ้นี่ก็ที่รถเทปจอดนั่นแดน โฉนด ไม้ใหญ่ นะ ไอ้นี่อยู่กลางนี่เช็คได้อยู่แต่แถวนั้นแหละ โฉนดนี้หมด ตา
แถวนี้เขาเรียกตำบลอะไรนะพ่อ
ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นตำบลไร่ใหม่ก่อนอยู่ห้วยเนื้อ
อ๋อตอนนี้เป็น
มาแยกตำบลหรือเป็นตำบลไร่ใหม่ตำบลไร่ใหม่มันประเมินถูก
ครับ
เนี่ยที่ถนนเนี่ยมันแต่หน้ามันห้วยเนื้อแต่ไร่ใหม่ประเมินแค่สี่หมื่น
ครับ ตำบลไร่ใหม่
ทีนี้ พอต่อห้าสิบห้าปลายปีนี่แหละ ส่วนกลางเขาจะประเมินใหม่เนี่ยประเมินไม่ตามประสองแสนไร่นะเคยดูดิ
ครับ
โอนตอนนี้ดีแล้วแต่โอนตอนนั้นแล้วโอ้แปลงไปหา
ครับ แต่แล้วมันชื่อบ้านอะไรพ่อหนองพงเหรอ
กง
หนองกง
เนี่ยเขาเรียก
กง
หมู่บ้านหนองกงตำบลไร่ใหม่พัฒนา
เออ ไอ้ที่เขาโฉนด
อำเภอชะอำ
นะ โฉนดดูนี่โฉนดของเดิมมันหลงห้วยเนื้ออยู่อ่ะแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว โฉนดอยู่ไหนนะ
ในกระเป๋าอ่ะ แม่มันร้อนมันนั่งข้างในมา ไม่ร้อนเราลมมันพัด ทำไมถึงอยากให้เรา
เมื่อก่อนมันหลงเอาไว้เออ
มันพัดมันก็ไม่ร้อนไง
เนี่ย เมื่อก่อนมันตำบลที่เนื้อ
อ่า
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นตำบล ไร่ใหม่
อ๋อแต่
แต่เดิมมันเป็นห้วยที่เนื้ออยู่
แต่ว่าโฉนดก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เรา
โฉนดไม่ได้เปลี่ยน เนี่ย ไอตอนที่ รับโอนมาเนี่ย รับโอนมาจาก นายสม รับโอนมาจากถอสอเนี่ยจะรับโอนมาไอ้ตัวเก่าเป็นหนอสาม
ครับ
นี่พอมาเปลี่ยนโฉนดปั๊บเลยก็ เป็นว่าพ่อนี่จำนอง
ครับ
ไอ้ชื่อของเดิมไม่มี
ครับ
นี่พ่อก็มาโอนให้นี่นะ
ครับ
เออเนี่ย ตอนตำบลห้วยเนื้อพอเปลี่ยนปั๊บ ห้วยเนื้อก็ติดถนนเนี่ยแสนห้าพอเปลี่ยนไปหลัดไม้ปั๊บเป็นสี่ สี่แค่สี่สิบเมตรถูกไหมลูก
ครับ
เลยจากสี่สิบเมตรไปแค่สองหมื่นสามหมื่นเนี่ย ครับประเมินนะ
ครับ
แต่ปีใหม่เนี่ยกินหมูขี้หมาก็ต้องตามห้วยเนื้อแสนห้าหมด
ครับ
ห้วยเนื้อก็จะขึ้นเป็นสองแสน
หนีขึ้นไป
นี่ที่ของ คนบ้านไหนนะให้ยายทุยทำ ที่แปลงนี้ก็ได้เงินไปแล้ว ก็ได้เงินไปไร่ละเก้าหมื่น
เรื่องอะไรอ่ะ
ปลูกเสาไฟเนี่ยไฟฟ้าก็จ่ายให้
อ๋อ
ทีนี้ทำกินเนี่ยห้ามปลูก ของที่อ้อยเนี่ยเขาก็ห้ามปลูกนะ นี่มันดันหลังปลูก
เอาไปทิ้งไปยัง
ไฟฟ้าจ่ายไปทีเนี่ยเหมือนจะที่ไฟฟ้าอะไรเนี่ย
เหรอ
แต่ว่าของเดิมยังมีสิทธิ์อยู่ ของเราไม่ถูกอะไร ไอ้ที่ถูกไฟฟ้าได้ประมาณไร่เก้าหมื่นเก้าหมื่นตอนนั้นน่ะ ได้หมด จ่ายเงิน
เอาเขาให้หมดทั้งยาวนี่เลย
ยาวเลยถูกไปเนี่ยทั้งแป้งเลย
ไม่ โอ้ถ้าโดนถ้าพูดถึงอันนู้นมันรวมด้วยเขาก็คิดให้ด้วย
ให้หมดของเราเนี่ยถ้าเต่าไปอยู่นั่นแล้วก็ได้ทั้งแป้งเลย
อ๋อ
บังเอิญไม่ถูก
เสาไม่ลง
อีนี่ไอ้เจ้าเนี่ยมันขายชุดแรก ไฟฟ้าให้ไปแล้วก็ไล่เก้าหมื่น ชุดนี้มันขายไล่ละแสนหมื่น
ไปยังอ่ะ
ครับ